เอาเลยครับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับ Dead Rails ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยนะทุกคนนะ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นผมลงคลิปนะครับใน YouTube แต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนผมเล่นนะเว้ย ผมเคยลงคลิปไปด้วย แต่ว่าตอนนี้ลบไปแล้วนะครับ ผมเล่นจนแบบเมื่อก่อนผมไลฟ์เลยนะเว้ย แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ประเด็นทุกคน ประเด็นก็คือ วันนี้เราจะกลับมาดูกันว่าเฮ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะ ก็เราบอกกันตามตรงว่าตอนนี้มันก็เลิกฮิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือมันมีอัปเดตที่บอกว่าซอมบี้ฉลาดขึ้นครับ นี่เลย ซอมบี้จะมี 3 ระดับคือระดับที่เดินธรรมดา ระดับที่วิ่ง และระดับที่วิ่งด้วยความเร็วแบบว่าวิ่งล่าเลยแบบนี้ ซอมบี้วิ่งไล่รถไฟด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะฉลาดขึ้นแค่ไหนนะ เข้ามาแล้วก็ผมมีคลาสหมอเลยเกิดมาพร้อม bandage เยอะนะครับ ดิแล้วเราก็ต้องมาขายของตรงนี้ใช่ไหมเราให้เพื่อนขายแล้วกันนะ โอเค ซื้อถ่านมา ตอนนี้ผมมากับเพื่อน2คนเองเหรอวะ เอาละทุกคนรถไฟออกแล้วครับ และประเด็นคือผมทำถ่านร่วงไว้นู่น ผมขอกลับไปเอาถ่านแป๊บนึงถ่านหล่น โอเค อันนี้ไปได้แน่นอน ทำไมตรงนี้เป็นสีแดง Blood Desert นะครับ ทะเลทรายสีเลือดทุกคน ม้าอะไรวะเนี่ย ม้าอะไรวะเนี่ย เราควรเก็บปะวะ อ๋อเก็บไปได้เก็บไปได้ เก็บไปทำเชื้อเพลิง ทะเลทรายสีเลือดน่ากลัวนะ แต่ว่ายังไม่กลางคืนครับ เรายังไม่เจอซอมบี้ ตอนนี้กลับเข้าสู่ทะเลทรายปกติแล้ว และเพื่อนจะจอดไปฟาร์มตรงนั้นไหม เพื่อนจอดนะ เอ้ย ซอมบี้มีการเดินเกิดขึ้น อุ้ยอุ้ยพวกมันตีรัวจังวะเฮ้ย มาดิ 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 อันนี้จะเป็นซอมบี้ที่แบบว่าเดินปกตินะครับ เรายังไม่เจอซอมบี้ที่กระโจนนะทุกคน เติมเข้าไป ไปกันต่อ เฮ้ยมืดว่ะ ซอมบี้น่าจะยังไม่มาทุกคน โอ้โห ชุดเกราะเต็ม รัว รัว ผมรัวเท่านั้น ผมรัวเท่านั้น เฮ้ย ตัวนี้น่าจะเป็น runner แน่เลย มันวิ่งเร็วนะครับ ตัวนั้นเดิน ตัวนี้วิ่งเห็นปะ ซอมบี้โหดขึ้นจริง และมีตาเรืองแสงตอนกลางคืนนะครับ แล้วผมต้องมาสู้กับตัวเกราะเต็มด้วยพลั่ว <laughs> ตัวนั้นวิ่งมาครับ ตัวนั้นวิ่งมาแต่ผมขึ้น ผมหนีแล้วผมไม่อยู่แล้วกลางคืนมืดมากทุกคน วิ่งตามรถไฟมันวิ่งตามรถไฟ อุ้ย น่ากลัวจริง ซอมบี้น่ากลัวจริง แล้วเพื่อนหยุดเหรอ แล้วเพื่อนหยุด เพื่อนยิง ส่วนผมฟาด โอเค เฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลยนะครับ มันมาเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยแล้วเพื่อนกูสู้กับอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นั่นคือเพื่อนผมเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ นั่นคือตัวของเพื่อนผม เพื่อนผมเสกมาเหรอ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย กูไม่อยู่แล้ว เพื่อนพากูหนีที่ พากูหนีที่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโว้วโว้วมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย โอ้โหยืนถ่ายรูปเพลินเลย ผมนึกว่ามันตายแล้วเว้ย เราจะรอดจริงๆเหรอวะ หมู่บ้านเนี่ย เพื่อนกูบุกหมู่บ้านนี้นี่กูจะรอดจริงใช่ไหมเนี่ย ชิบหายแล้วเพื่อนกูลงไปวิ่งแล้วกูต้องลงด้วยแล้วเนี่ย มาดิ มาดิ ต้องไหวเว้ย และกลางคืนแล้วด้วย โหทุกคน ทุกคน น้ำมันงูอย่า กูไม่อยู่แล้วกูหนีขึ้นรถไฟหนีขึ้นรถไฟรถไฟออกเลยหนีเอาตัวรอดหนีเอาตัวรอด ทุกคนดูมันวิ่งตามมาทุกคนดูดวงตาที่วิ่งตาม เพื่อนอยากจะสู้ใช่ไหมอ่ะหรือว่าเพื่อนอยากจะสู้อ่ะ เพื่อนอาจจะอยากสู้นะทุกคนแต่กูไม่อยู่แล้วนะครับ กูหนีเลย กูหนีเลย นี่ถือว่าผมช่วยชีวิตเพื่อนไว้ด้วย โอเค อยู่ที่นี่แหละ เอ้ยที่นี่มีซอมบี้ด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้แต่ว่ามีแบบมีคนคอยสู้ซอมบี้อยู่เว้ยเออดีเว้ย แล้วเราตีเขาเพื่อเอาปืนได้ปะ หุยได้ด้วย บากเขาให้ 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 อ้าว ชิบหายแล้วไม่มีปืน drop ทุกคนซอมบี้มันฉลาดขึ้นจริงไปเนี่ย กูยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย มันยืนเต้นนะทุกคนดูดิเออ มันฉลาดจริงปะวะ อะไรวะเนี่ย เออทุกคนผมติดอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วทุกคนผมติดอยู่ในรถไฟว่ะ <laughs> ผมติดอยู่หน้ารถไฟว่ะผมออกไม่ได้ว่ะ โอเคไม่เป็นไรผมไปทางเงี้ยแหละ ไปทางนี้อาจจะปลอดภัยก็ได้ครับ เพื่อนเอาบันไดมาวางให้เหรอ เอ้ยปีนออกได้เหรอ อ๋อเขาวางเพื่อปีนขึ้นเองนะครับ เขาจะช่วยผมหรือว่าเขาจะยังไงวะ เขาอาจจะช่วยผมปะ อ่ะวางมา ปึ๊บ ขึ้นมา ออกเลยออกรถเลยไม่ต้องรอ กูไม่ได้ตายไม่ต้องช่วย <laughs> กูยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่แค่ออกไปไม่ได้เฉยๆอะ หุยเอากับดักมาวางกูอย่าบอกนะมันจะฆ่าผมนะทุกคน อย่าทำกูเลยโอเค มันไปต่อแล้วทุกคนครับ เฮ้ย ยิงทำไมวะ เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยใครสู้อะไรวะผมอยากเห็นว่าผมมองไม่เห็น อุ้ยเพื่อนเราสู้อะไรไม่รู้อะ โอ้สู้กับโจรอุ้ย ผมดูได้อย่างเดียวผมสู้ไม่ได้ว่ะ ข้อดีก็คือผมสามารถหลบไปได้ยาวๆเลยเนี่ยเฮ้ยนี่มันวิธีการ AFK ในรถไฟหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยอยากช่วยว่ะ อยากช่วยว่ะ แต่ช่วยไม่ได้ว่ะ โชคดีที่เกมนี้ไม่มีหิวนะทุกคนนะเพราะถ้าเกิดมันมีหิวนี่ผมตายแน่นอนครับ ติดอยู่ในนี้ไม่มีของเลย เฮ้ยเพื่อนกำลังช่วย เพื่อนกำลังช่วยผมหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เก็บได้ ผมอาจจะออกไปได้ทุกคน ทุกคนผมอาจจะออกไปได้ครับ มืดแล้วนะเพื่อนมืดแล้วนะได้เวลาออกรถละมั้งเพื่อนออกรถแล้วครับ คืนนี้จะมีซอมบี้มาอีกเยอะแน่นอน แต่ว่าผมปลอดภัยและไม่มีใครทำอะไรผมได้ในนี้ หูย ซอมบี้ติดไฟเลยอันนั้นคือวิ่งกระโจนเลยทุกคนผมบอกให้ มันวิ่งตามรถไฟอยู่แน่นอนน่ะนะครับ ตรงนั้นมีแคมป์อะไรไม่รู้ ตรงนั้นซอมบี้ปะ โจรโจรไม่ใช่ซอมบี้ ตรงนั้นน่าจะเป็นถ้ำใช่ไหม ผ่านหมู่บ้านครับซอมบี้วิ่งตามเพียบแน่นอน โหเซ็งว่ะทุกคนตอนนี้ผมทำได้เพียงแค่เป็นผู้ดูผมไม่สามารถช่วยเพื่อนได้เลย แต่มันก็สนุกดีเหมือนกันนะเพราะถ้าเกิดเพื่อนเราเก่งใช่ป่ะเขาพาเราไปถึงจุดจบได้อะมันก็จัดว่าเป็นการ AFK ที่แบบว่าโคตรดีอะ <laughs> เรายืนนิ่งๆได้เลยนะครับ เช้าแล้วทุกคน เพื่อนจอดรถแล้วด้วย เพื่อนพยายามช่วยอีกแล้ว <laughs> เสียใจด้วยเพื่อนฉันออกไปไม่ได้อยู่อะ หรือว่าถ้าผมกินน้ำมันงูอะทุกคน กินน้ำมันงูแล้ววิ่งทะลุออกไปเลยฮึบฮึบฮึบ ไม่ได้วะ อุ้ยตรงนั้นเราสามารถเอาแบบเอาเพื่อนที่ตายไปแล้วไปใส่ที่นั่นและเกิดใหม่ได้ด้วยเหรอโอ้โหโคตรดีครับ อย่างนี้ถ้าเกิดเวลาเราตายแล้วไม่มีคนช่วยเนี่ย เราก็โดดเข้าไปที่นั่นได้ จัดดีครับ โอเคโดดได้ปะ เพื่อนพยายามช่วยครับเพื่อนพยายามช่วยโอ้โหทุกคนดูรถไฟของเพื่อนดิ มันเป็นรถไฟแบบเนี้ยนะครับมันเรืองแสงมองทะลุได้อะ ผมเลยเข้าไปติดได้เนี่ยโอ้โหโคตรแย่ แล้วคือผมโดดออกไปไม่ได้ด้วย สมอย่างคำที่เขาว่าเอาไว้ว่า ซอมบี้มันฉลาดขึ้นไม่เห็นจะเกี่ยวเลย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซอมบี้เลยทุกคน มาดูเพื่อนเราซื้อของส่วนกูก็อยู่นี่ <laughs> แต่ไม่แน่ทุกคนตอนเพื่อนออกตัว ตอนรถไฟเคลื่อนนะครับผมอาจจะตกลงมาก็ได้นะ เพื่อนออกรถแล้วนะครับและผมก็ยังติดอยู่ที่เดิม โอเคทุกคนผมว่านะในคลิปนี้เราน่าจะจบกันแค่นี้นะครับเพราะว่าผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเพื่อนก็ช่วยไม่ได้ด้วยโดดไปไหนก็ไม่ได้แล้วด้วยเมื่อก่อนมันโดดได้ไม่ใช่เหรอวะ เวลาเราตายอ่ะ ในคลิปนี้ครับเป็นการลองกลับมาเล่น Dead Rails อีกครั้งหนึ่งนะครับแมปที่ฮิตมากๆในเมื่อก่อนนะ เขาบอกว่ามีซอมบี้ที่ฉลาดขึ้นนะก็คือวิ่งเร็ว3ระดับนะครับก็จัดว่าฉลาดขึ้นจริงนะแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมตายแล้วก็คงจะจบแค่นี้แหละทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ